สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในธนูนะ อ่า หรือว่าคนที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ อืม ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ในเรือนของเมถุนนะคะ อยู่ในราศีเมถุน ว้าว พลังงานนะคะ เห็นหนึ่งเหรียญมาก็คือคันมือรอเลย <laughs> นะคะ ชาวธนู เดือนนี้ของคุณนะคะ ไฮไลท์อ่ะ ส่วนใหญ่ของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเงินด้วยนะคะ จะมีการเกี่ยวข้องกับเงินด้วย แล้วก็มีในเรื่องของการเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นนะคะ แล้วมีการพัฒนาตัวเอง เอาถือว่าเป็นช่วงอยู่ในการช่วง ช่วงของการเติบโตนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ช่วงนี้รู้สึกมีความกระตือรือร้นอยากที่จะทำนั่นทำนี่อยากลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะ การงานเป็นยังไงช่วงนี้ เรื่องของงานถ้าคุณว่างงานนะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาสองทางนะคะ ให้คุณได้เลือกในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะบางคนอาจจะมีโอกาสที่อยากจะสัมผัสนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้การเข้าสังคมหรือประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเงี้ย อืม แต่เป็นช่วง timing เนี้ยเป็นช่วง timing ที่ดีในเรื่องของการเรียนด้วยนะ ใครที่กำลังเรียนรู้ศึกษาอะไร คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆ ไม่ว่าจะศึกษาเพื่องานหรือศึกษาเพื่อแบบชีวิตส่วนตัวก็ตามนะ อ่ะ เรื่องงานบางคน อ่า บอกไปแล้วเนาะ ถ้าคุณว่างงานคุณจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้ได้เลือก ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสได้ ได้อะไรที่มันเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ หรือว่าได้ทำสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ เกิดขึ้นในที่ทำงาน เรา เรา เรามีความแบบกระตือรือร้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ถือว่าเป็น timing ที่ดีในเรื่องของอาชีพหรือว่าการงานก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว บางคนอาจจะอยากที่จะ มีการขยับขยายหรือ ทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน หรือว่านำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มาแบบพัฒนา หรือว่า ธุรกิจส่วนตัวของคุณอาจจะมีการพัฒนาให้สร้างสามารถสร้างรายได้เพิ่ม เข้ามามากกว่า หนึ่งทางได้ มันมีช่องทาง เออเออเออประมาณว่าคุณจะเห็นช่องทางเพิ่มขึ้นนะคะ ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรือว่านายตัวเอง เนาะส่วนการเงิน โอ้โห ต้องบอกว่าการเงินเนี่ย ให้เน้นการวางแผนระยะยาวมากกว่ากำไรระยะสั้นนะ ให้ให้ให้เน้นการวางแผนระยะยาว มีโอกาสเติบโตมากในเรื่องของการเงิน นะมีโชค มีลาภ มีเงินก้อนโตได้นะคะ หรือว่า การเงินนี้มาจากความ ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ได้รับความช่วยเหลือได้ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆ อาจจะได้มาจาก เออ ได้ไปได้เดินทางนะคะ แล้วก็มีเงิน หรือได้ศึกษาเกี่ยวข้องกับการเดินทางการศึกษานะคะ หรือว่าความร่วมมือใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ในเรื่องของการเงิน มีโชคลาภไหมหมอโบก็พอมีบ้างนะคะในเดือนนี้ อืม แต่ต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณก็มีความสุข นะคะ ระดับหนึ่งนะ คือมันดีขึ้นอ่ะ มันมีโอกาสเข้ามา เนาะ มีโชคลาภอยู่นะคะ อืม แต่ว่าบางคนน่าจะมีในเรื่องของการเงินน่ะ คุณไม่ค่อยกล้า เพราะคุณรู้สึกว่า เฮ้ย กลัวเงินมันหายาก กลัวพลาดเหมือนเมื่อก่อนอีก อย่างเงี้ย เออ หลายคนก็เป็นอย่างนี้ แต่เงินก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ได้กว่าหนึ่งทาง แต่การเงินดีนะคะ ในเดือนนี้การเงินของคุณดี อืม การเรียนบอกไปแล้ว เป็นแบบช่วงเวลาที่แบบเกี่ยวกับการเรียน เรียนอะไรก็ประสบความสำเร็จเนาะ ส่วนสุขภาพ อืม สุขภาพ จิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อืม แต่ว่ามัน มันก็เกี่ยวข้องกับความเหนื่อยล้า สภาวะความเหนื่อยล้าของเรา การพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ หลายคนอาจจะทำงานหนักมากเกินไป หรือว่าขาดการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ มีการพักผ่อนหรือว่าปรับจูนกับรูทีนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบชาร์จพลังงานนะคะ แต่พลังงานของคุณจะเพิ่มขึ้นแบบทรงพลังมากๆในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับความสมดุลนะคะ เรียนรู้ที่จะแบบพักผ่อนหรือว่าผ่อนคลายบ้าง นะคะ หลีกเลี่ยงอะไรที่ต้องแบบ ทำแล้วแบบมันเหนื่อยสุดๆ หลีกเลี่ยงการแบบใช้ เวลา ทุ่มเทไปกับเรื่องที่มันเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องปรับ ปรับจูนบ้าง เออ ปรับจูนบ้างนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้มันเต็มไปด้วยแบบความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกตื่นเต้น นะคะ ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันไพ่ประจำตัวเป็นแบบ The Lover เลย บางคนอาจจะมีรู้สึกว่ามันผจญภัยนิดนึง <laughs> อาจจะมีการเดินทางด้วยกัน แต่คุณมีความสุขอะในเรื่องของความรัก อืม แต่สิ่งที่มันแบบนั่นก็คือต้องระวังในเรื่องของความหึงหวงนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็อาจจะเป็นแบบช่วงนี้มันรู้สึกดี แต่ถ้าคุณโสดคุณอาจจะพบใครสักคนก็ได้นะคะ เพราะไพ่ประจำตัวเป็น The Lover ได้เจอใครสักคนผ่านการเดินทาง หรือว่าการเรียน หรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการวางแผนนะคะ ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าเพิ่มความผูกพัน เติมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กันและกัน บุย <laughs> บุยนะคะ ดีนะ เออ มาดูเรื่องอื่นนะคะ ไฮไลท์ของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณจะพบกับความสุข เออ คุณจะพบกับความสุข แล้วคุณก็อาจบางคนบางท่านจะมีการทบทวนแผนการวางแผนนะคะ แล้วคุณก็จะเหมือนกำลังจะปรับจูนบางอย่างนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แต่อาจจะเป็นการแบบ เขาเรียกว่า keyword ของคุณในเดือนนี้มันจะ อ่า เดี๋ยวนะ มันจะเป็นการประสบการณ์ใหม่ๆที่ทรงพลังอ่ะ เออ อันที่คุณอาจจะสร้างบางอย่าง หรือ take action บางอย่าง ช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่ทรงพลัง เออ ช่วงของการเติบโตที่ทรงพลัง เออ เอางี้ดีกว่า อุ๊ย ชื่อ ชื่อเพราะมากนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรื่องอะไรอีกที่ยังไม่พูด ทำไมมันไปเร็วอย่างนี้ วันมงคลเหรอคะ วันมงคลของคุณ มีวันอาทิตย์ อาทิตย์ นะนะ มีหลายวันน่ะ แต่เด่นสุดนะวันอังคาร อาทิตย์อังคารแล้วก็ศุกร์ ก็อาทิตย์อังคาร เสาร์นะคะ โดดเด่น อืม หลายคนความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะย้อนกลับมาก็ได้นะคะ เออ บางคนเนาะ อาจจะได้ตัดสินใจอันนี้แวบเข้ามา แล้วก็ สีมงคลของคุณในเดือนนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีเหลือง เอ่อ เลขมงคลมีไหม เลขมงคลจะมีเลขสี่ เลขสองนะคะ มีเลขสี่กับเลขสอง อืม เลขสี่ เลขสอง โชคลาภดีมาก โชคลาภได้จากการเดินทางนะคุณ เลิศ ถ้าเป็นจิตวิญญาณของคุณตอนนี้ Higher Self ของคุณมีการเชื่อมต่อแล้วก็ connect นะคะ เออ ดีมากๆเลย แล้วกำลังมี มีในเรื่องของ อ่า การสร้างสมดุลภายในด้วย อ่ะ มาดูว่านางฟ้ากำลังบอกอะไรคุณนะคะ ผ่านการเซอร์ไพรส์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Expect a nice surprise ว้าว เซอร์ไพรส์กำลังมานะคะ อืม มีเซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นแหละ แต่น่าจะเป็นอันเนี้ย อันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้นะ อย่างเช่นเซอร์ไพรส์ทางการเงิน อาจจะเป็นการแต่งงาน หรือดีก็มีแจ็คพอตเข้ามาในเรื่องของแบบ เงินก้อน ชื่อเสียง โชคลาภนะคะ หรือว่าคู่ครองก็ได้นะ อุ๊ยอุ๊ย อ่ะ เดี๋ยวเราดูกัน มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทูตสวรรค์ของคุณนะคะกำลังส่งเซอร์ไพรส์อะไรมาให้คุณ เซอร์ไพรส์กำลังรอคุณอยู่นะคะ ที่ปลายขอบฟ้าแสดงว่าใกล้แล้ว ใกล้หรือเปล่า เหล่าทูตสวรรค์ต้องการมอบของขวัญให้แก่คุณนะคะ ความดีและความเอื้ออาทรที่คุณมอบให้กับคนอื่น ทุกสิ่งที่คุณทำล้วนทำด้วยเกียรตินะคะ แล้วก็ความตั้งใจอันบริสุทธิ์ คุณแสดงถึงความ กรุณาโดยไม่หวังผล เหมือนคุณแสดงถึงแบบสิ่งที่ทำอะไม่ได้หวังผลตอบแทน และคุณได้ทำด้วยความจริงใจ เหล่าทูตสวรรค์เนี่ย กำลังจะส่งมอบ นะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดให้กับคุณ อุ๊ย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความ เอื้ออาทรของคุณที่ไม่สูญเปล่า จงรู้ไว้ว่าคุณได้รับการสนับสนุนจากเหล่าทูตสวรรค์และก็จักรวาลค่ะ อุ๊ย เลิศมาก ชอบมากเลยอะ อยากเป็นธนูแล้วเดือนนี้ <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็เขาบอกคุณว่าเมื่อคุณน่ะ มอบตัวคุณ นะ เมื่อคุณมอบตัวคุณ คุณก็จะได้รับของขวัญจากสวรรค์ที่พระองค์ประทานให้กับคุณเช่นกันนะคะ เหมือนหมายถึงว่าเมื่อคุณ ยอมจำนน เดี๋ยวนะ Between upon you give yourself and you give เมื่อคุณเสียสละตัวเอง เออ เมื่อคุณเสียสละตัวเอง คุณก็จะได้รับของขวัญจากสวรรค์ที่พระองค์นะคะ ทรงประทานให้กับคุณ โอ้ ลูกรักพระเจ้าอ่ะ เดือนนี้นะคะ <laughs> ลูกรักของพระเจ้า ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่พบที่เจอคลิปนี้เนาะ มีเซอร์ไพรส์ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจ ลงเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ปลดล็อกสายจิตวิญญาณสอนแบบเต็มที่ไม่มีกั๊กเลย โปรโมชั่นพิเศษเซอร์ไพรส์เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของหมอโบ ก็จะให้แค่สามท่านเท่านั้นหลังบ้านนะคะ เออ ทักไปได้เลยราคางามมากนะคะ ปังแบบรัวๆ แล้วก็ ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ โปรโมท คลาสเรียน Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบแปด นะคะ อ่า มาปลุกพลังในตัวคุณนะคะ คลาสเรียนไพ่ยิปซีสายจิตวิญญาณรุ่นที่ สิบแปด ของเรา เปิดประตูการอ่านไพ่อย่างลึกซึ้งนะคะ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ และก็สัญชาตญาณภายในนะ ไม่ใช่แค่การทำนาย แต่เป็นการเข้าใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ผู้อื่นอย่างแท้จริงนะคะ ลึกซึ้งในเรื่องของ อ่า จิตวิญญาณเลยทีเดียว อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าคุณจะได้รับอะไร มาดูว่าคลาสนี้เหมาะกับใครกันดีกว่าเนาะ เหมาะกับมือใหม่ทุกคนเลย ผู้เริ่มต้นที่ไม่มีพื้นฐาน เพราะว่าสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ หรือเหมาะกับคนที่ก็พอรู้ๆมาบ้าง แต่พอจะเริ่มต้นมันพูดไม่เป็น มันไม่มีวิธีการปลดล็อก มันไม่รู้จะพูดยังไง จะเริ่มต้นยังไง จะสื่อสารออกไปยังไง ให้มันเป็นดวงจริงอย่างเงี้ย แล้วก็วิเคราะห์ไม่เป็น เชื่อมโยงไพ่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย สไตล์นี้นะคะ คลาสนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้ทุกอย่างเลย แล้วก็เหมาะกับนักอ่านไพ่ที่อยากจะยกระดับการอ่านที่มีพลังนะคะ แล้วก็แม่นยำมากขึ้น หรือผู้ที่อยากจะเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ อันนี้แบบ Amazing มากๆ คุณไม่รู้หรอกว่า อันนี้มันแบบเป็นการอ่านไพ่ที่แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆนะคะ คลาสนี้เชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนะคะ ส่งเสริมสำหรับผู้ที่แบบอยากจะปลุก energy <laughs> อยากจะปลุกตัวเองแล้วก็ปลุกคนอื่นด้วยนะคะ เนื้อหาของคลาสนี้จะเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็เจาะถึงแก่นแท้ของศาสตร์ไพ่เลยนะคะ หลายท่านอาจจะไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อน ดังนั้นมาเจอกันในคลิปนี้ปลุกพลังภายในแล้วก็เปิดประตูแห่งมิติใหม่ของจิตวิญญาณของคุณนะคะ อ่ะ แล้วก็ในคลิปนี้หมอโบจะแจกนะคะ แจกโปรโมชั่น Awakening นะคะ การตื่นรู้นะคะ ปลุกจิตวิญญาณที่หลับไหลของคุณนะคะ ลดทันที หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค คุณไม่ควรพลาด เพราะว่าอะไร เพราะ Awakening นะคะ รุ่นที่ สิบแปด เนี่ย อัดแน่นด้วยความรู้เชิงลึกนะคะ อย่างเช่น ความหมายทางจิตวิญญาณของแต่ละใบนะคะ การเชื่อมต่อแบบ ดีปมากอย่างเงี้ย อืม แล้วก็การปฏิบัติจริงทำให้คุณเข้าใจนะคะ แล้วก็ เข้าใจในศาสตร์นี้ แล้วก็มุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งกว่านะคะ แล้วก็การเน้นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ ช่วยให้คุณได้ค้นพบความหมายของชีวิต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงภายในอย่างแท้จริงเลยนะคะ โดยเฉพาะแบบชุมชนแห่งจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ เรียนไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนร่วมทางที่เขาแบบมาคอเขาเรียกอะไรนะ ที่เขามารวมกันนะคะ เขาเรียกว่าการสร้างเครือข่ายด้วยเช่นกัน แล้วก็สำหรับผู้ที่ คุณจะสามารถนะคะนำไปเผยแพร่หรือว่าคุณจะได้เรียนเทคนิคนะคะอ่านการอ่านไพ่ขั้นสูงแล้วก็เรียนเทคนิคการนำไปใช้แล้วก็การนำไปเผยแพร่โดยเราจะมีนะคะการสอนคอร์สออนไลน์ให้คุณได้ปฏิบัตินะคะเออการแบบสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ด้วยเนี่ย Amazing มากๆเนาะเอาละค่ะนอกจากนี้แล้วอ่ะสิ่งที่คุณจะได้รับเลยสิ่งที่คุณจะได้รับเลยมันก็จะมีแบบโอเคที่อยู่ตรงหน้าเราก็จะมีคุณสามารถใครที่สมัครมาก่อนคุณสามารถเลือกได้นะคะมีหินให้สองเส้นที่แตกต่างลาพิสลาชูลีนะคะหินแห่งตาที่สามอุดรอยรั่วของการเงินแล้วก็ในเรื่องขององค์ความรู้อันนี้ฮอกอายนะคะเป็นหินที่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือว่าวิเคราะห์นะคะได้แม่นยำมากๆอ่ะสามารถเลือกได้แล้วก็เอกสารหนึ่งหนึ่งฉบับนะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งสำรับให้นะคะแล้วก็มีคลิปเตรียมตัวให้แล้วก็มีคลิปนะคะหลังการสอนให้ไปดูได้ตลอดชีพเลยทีเดียวเราจะเรียนกันทั้งหมดห้าวันสามวันแรกก็จะแบ่งออกเป็นสองห้องนะคะห้องแรกก็คือหก เจ็ด แปดห้องที่สองก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามิถุนายนดังนั้นถ้าสมัครตอนนี้มีเวลาเตรียมตัวนะคะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยจะรับแบบจำกัดเนาะจะรับแบบจำกัดนะคะคนที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยที่จริงรายละเอียดเราจะเยอะกว่านี้นะคะหลังจากเรียนเสร็จสามวันก็จะมีการแบบ Exclusive ให้อีกสองวันรวมทั้งหมดคลาสนี้เต็มๆห้าวันห้าวันดังนั้นขอคนที่ตั้งใจจริงนะคะเช็คตารางเรียนหรือว่าเช็คแบบคอร์สเช็คแบบรายละเอียด detail ต่างๆนานาได้นะคะกับแอดมินเนาะอย่ารอช้านะคะที่นั่งนี้มีจำกัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสมัครตอนนี้มาร่วมเดินทางแห่งการ Awakening ไปพร้อมกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเลิฟๆค่ะ